จริงเลย
ฝากผีฝากไข้ได้คนแบบนี้
มึงไปกันบีคนหนึ่งปะ
มากันเองกันเอง
ไอ้เบนมันกันกับกูดิ
อ่ะเอาไป
ล่วงไอ้สัตว์อย่ามาสู้กับลูกโม่กู นนท์มึงตายเอาปืนไหมกู
เฮียมันยิงทะลุมาว่ะสัตว์
กูว่าแล้วนนท์
ไอ้สัตว์ยิงหัวกู
มันต้องยิงหัวอยู่แล้ว มันยิงปืนกูเนี่ยอ้าว
มันอยู่บนแท้งอ่ะ
เออกูเห็นแล้ว
เออ ปล่อยแม่ง
ปิ้ว ปิ้ว
สัตว์จะโดนหัวกูเนี่ย
แม่ละได้ปืนมึงปึ๊บ ปึ๊บปั๊บแม่ละนนท์ขอบใจมากเว้ยสำหรับปืน
เออรอบหน้าเอาไม้กูด้วย
นี่ไงล่ะนนท์กูแก้แค้นให้ด้วยโอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาออฟมายิงเลยว่ะ
นั่นแหละพี่กล่องแดงกล่องแดงกล่องแดง นั่นแหละตรงนั้นแหละเบนกล่องแดง
โอ้โห
เฮ้ย
เหลือสองตัว เราเก่งกว่า
พี่ต้องไปแล้วเป็น พี่ดักบีนะ
ไปเฝ้าบีคนเดียวเบนเฝ้าเอเนี่ยแหละดีแล้ว พี่เฝ้าบีเฝ้าบี ไปที่ประตูเดิมพี่เชื่อผม
ไป ทางไหนวะ
เลี้ยวขวา
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ลงใช่แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเปิด ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดพี่รอฟังเสียงกิ๊กกิ๊กรอฟังเสียงมันวางแล้วค่อยเปิดเข้าไปยิงจ้าเอ๋ ฮัลโหล motherfucker รอมันฟังรอมันวาง
วานล้างหน้าก่อนวาน
เป็นใครมาท่อบอกด้วยนะ
เดี๋ยววานล้างหน้าก่อนวาน
รอมันวางก่อนรอมันวางก่อน
ขวาขวาขวา
ใจเย็นมาฟังฟัง
ขวามีอ่างอะไร
วางแล้ววางแล้ว อุ้ยเจอเป็นมิสไน
เฮ้ย
สวยพี่วันอู้พี่วันทำมันตกใจ
อ่างอะไร
วางแล้ววางแล้ว อุ้ยเจอ
Hello
ตกใจ
Hello motherfucker
มันตกใจว่ะเป็น
ใช่เหรอ
Hello
มันไม่ได้วางเหรอ
Hello วะ
เฮ้ยมันไม่รู้ว่ะ
Hello motherfucker
พี่วันทำมันตกใจมันกระโดด
Hello motherfucker
มันเดี๋ยวฟากเกอร์ เฮ้ยขอกันบีบ้างดิไอเบนไปแทงทันกูได้ปะ